สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับผมกิติกรนันทวงศ์และคุณดารณีโตรื่นครับ
ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ จัดไนท์ทัวร์ยนต์พิพิธภัณฑ์ยามค่ำล้ำเลิศอาหารอาเซียน เพื่อเป็นการเผยแพร่ภาพลักษณ์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เตรียมพร้อมสู่การเปิดสมาคมอาเซียนค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี คณะทูตานุทูต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม และผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวกว่า สองร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมงานยนต์พิพิธภัณฑ์ยามค่ำ ล้ำเลิศอาหารอาเซียน เพื่อส่งเสริมเผยแพร่ภาพลักษณ์ วัฒนธรรม และส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ โดยเปิดพระที่นั่งส่วนหน้าประกอบด้วย พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ตำหนักแดง และโรงราชรถหลวง อีกทั้งยังมีการบรรเลงดนตรีสากลและดนตรีไทย ณ ศาลาสำราญมุขมาศ นายวีระโรจน์พจนารัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า สำหรับกิจกรรมล้ำเลิศอาหารอาเซียน มีการสาธิตการปรุงและรับประทานอาหารของประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งมีวัฒนธรรมด้านอาหารทั้งคล้ายคลึงและแตกต่างกัน มุ่งหวังจะทำให้เกิดความเข้าใจ และยอมรับวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ โดยได้คัดเลือกอาหารที่ได้รับความนิยม และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละประเทศ เช่น อาม็อก ของประเทศกัมพูชา กาโดกาโด ของประเทศอินโดนีเซีย ซุปไข่ของประเทศลาว นาซีเลอหมักของประเทศมาเลเซีย ลาเผ็ดของประเทศพม่า อาโดโบ ของประเทศฟิลิปปินส์ ข้าวมันไก่ของประเทศสิงคโปร์ อัมบูยัตของประเทศบรูไนดารุสลาม ปอเปี๊ยะของประเทศเวียดนาม และต้มยำกุ้งของประเทศไทย ทางด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดงานยนต์พิพิธภัณฑ์ยามค่ำล้ำเลิศอาหารอาเซียน เป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษา ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติในยามราตรี เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ โบราณคดีทางศาสนา และศิลปวัฒนธรรม
คนคนไม่ถึงคิวลำนี่เหนื่อยแย่เลยนะ
ในนามรัฐบาลต้องขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม ที่ได้มีดำริจัดให้มีการเปิดพิพิธภัณฑ์ยามค่ำ แล้วก็จัดให้มีงานแสดงอาหารของประเทศอาเซียนขึ้น เรามีนักท่องเที่ยวมาก แล้วก็ขณะเดียวกันนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนเอง ก็น่าจะมีโอกาสได้มาเรียนรู้ เกี่ยวกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในยาม ราตรี การไปชมพิพิธภัณฑ์นั้นบางคนอาจจะถือว่าเป็นการไปเรียนรู้ แต่ความจริงถ้าหากว่าจะผนวกกับการไปท่องเที่ยว แล้วก็การไป เคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่ง บางอย่างก็นำมาประดิษฐานไว้ในพิพิธภัณฑ์ ก็จะได้ประโยชน์ทุกอย่างนะครับ ในทางประวัติศาสตร์ ในทางโบราณคดี ในทางศาสนา ในทางศิลปะและวัฒนธรรม สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือทำอย่างไรให้พิพิธภัณฑ์เป็น เป็นแหล่งที่มีชีวิต มีชีวิตก็คือมาแล้วก็ได้อรรถรสหลายๆอย่าง ได้รับความสนุกสนาน ได้รับความรู้ ได้รับความประทับใจ ซึ่งได้ทราบว่ากระทรวงวัฒนธรรมก็กำลังมีดำริที่จะทำในเรื่องนี้ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าให้นักท่องเที่ยว นักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนประชาชนทั่วไปเนี่ยท่านก็สามารถแวะมาชมพิพิธภัณฑ์ได้ โดยเฉพาะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่อยู่ใกล้ๆธรรมศาสตร์ใกล้ๆโรงละครแห่งชาติใกล้ๆท่าพระจันทร์เนี่ย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่กระทรวงวัฒนธรรมเปิดให้มีการแสดงพิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืนได้ ถ้าต่อไปทางกรมศิลปากรจะได้กรุณาจัดให้มีการแสดงกลางแจ้งเพิ่มขึ้น จัดให้มีการแสดงอาหารอาเซียนเพิ่มขึ้น จะทำให้เรารู้อะไรขึ้นอีกเยอะ แล้วก็รักพิพิธภัณฑ์ขึ้นอีกมากเลยครับ
ทั้งนี้นะคะ ผู้สนใจกิจกรรมยนต์พิพิธภัณฑ์ยามค่ำสามารถเข้าชมได้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันศุกร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันเสาร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกา บัตรเข้าชมสำหรับชาวไทยราคา ห้าสิบ บาท ชาวต่างชาติราคา สองร้อยยี่สิบ บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 สี่ หนึ่ง สาม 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 ค่ะ